สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิติมาเชมุกสิก เป็นนิสิตปี เนรมิตศิลป์สาขาออกแบบแฟชั่นค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือการที่เป็นการจัดซุ้มของ The Backyard ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นงานที่นิสิตนักศึกษาค่ะ ได้มาออกบูธการขายของงานครีเอทีฟศิลปะค่ะ แล้วก็ได้ให้คนอื่นที่แบบอยากจะสนใจเช่าซุ้มอะค่ะ มาขายของที่นี่ค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้งานศิลปะมัน เจริญงอกงามในมหาลัยเราก็อยากให้แบบศิลปะมันเจริญงอกงามค่ะ แต่ว่าหนูอะค่ะ ก็อยากจะชูเสื้อนี้ค่ะ แบบเป็นเสื้อที่แบบ แขนยาวมากค่ะ แบบไม่รู้จะยาวไปไหนยาวเวอร์จริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยากชวนทุกคนมางานนี้ เพราะว่าจะได้เห็นของแปลกๆ แล้วก็หลายอย่างที่ไม่เคยเห็นในโลกเลยค่ะ แล้วก็มีชิ้นเดียว unique มากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัคกมลอ่างเล็กนะคะ ก็งานวันนี้เราอยู่ที่ The Backyard สยามสแควร์นะคะ งานแห่งนี้ก็คือเพื่อให้ทุกคนมาแสดงความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มาขายของกันค่ะ ซุ้มของคอนเซปต์ของกลุ่มเรานะคะ ก็คือมาซีค่ะ ได้มาจากความเป็นไทยค่ะ ทุกคนจะต้องเคยเรียนพระเวสสันดรชาดกใช่ไหมคะ ตอนมัธยมจะจำกันได้แม่นมากเลยใช่ไหมคะ การที่เราเลือกมานะคะ ก็คือการมัดซีค่ะ แต่ด้วยความที่พวกเราเป็นหญิงแกร่ง และเราอยากเสนอความเป็นวัยรุ่นความสดใสของพวกเราค่ะ เราก็เลยบวกกับ street art เข้าไป ที่คนจะรู้จักก็คือเวลา paint กราฟฟิตี้บนกำแพงค่ะ มาพาดกับของเรา ของเราก็จะมีสร้อยคอ มีเคส AirPods สติ๊กเกอร์ แล้วก็เสื้อค่ะ เสื้อของเราไม่มีความธรรมดาอย่างเดียวนะคะ เราสามารถพ่นได้ด้วยค่ะ เสื้อราคา 390 เราสามารถมาเลือกพ่นตามแบบที่เพื่อนกำลังพ่นกันอยู่ได้เลยค่ะ ใครสนใจอย่าลืมมาร้านเรากันนะคะ วันที่ขายอยู่วันที่ 25 ถึง 27 ค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะก็เป็นชื่อแบรนด์พยัญชนะนะคะ ก็เอาพยัญชนะไทยมาออกแบบใน รูปแบบที่ทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จุดประสงค์ก็คืออยากให้คนไทยหันมาสนใจ ในความเป็นไทยของเราอะค่ะ ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไทยที่แบบไทยไทยสมัยก่อน แต่มันสามารถเป็นเอามาประยุกต์เป็นไทยสมัยใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวเนี้ยค่ะ ก็แนวคิดก็คือกอไก่กับไข่ ก็คือไก่ออกไข่ เป็นที่วางไข่อะค่ะ ก็จะเอาเหมือนเอาความหมายของตัวพยัญชนะแต่ละตัวค่ะ มาออกแบบ อย่างจอจานก็เป็นจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็คือเอามาทำพยายามแตกเป็น product ให้หลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น สถานที่สำคัญในกรุงเทพค่ะ7สถานที่ ก็จะเป็นการเอา คำไทยชื่อไทยของสถานที่ต่างๆอะค่ะ มาทำเป็นสถานที่นั้นๆ อย่างอันนี้ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้คำว่าประชาธิปไตย มาออกแบบเป็นรูปค่ะ ถ้ามองไกลๆก็อาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นเอาคำไทยมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเสื้อค่ะ ก็เอาลายขึ้นมาสกรีนบนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวนี้ก็สงบค่ะ เราก็เอาคำมาผสมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ก็สบายค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้ค่ะ <laughs> วัตถุประสงค์เนี่ยก็ทางทรัพย์สินจุฬาเชิญมาออกอะค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้น้องๆหรือว่าบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ได้เห็นผลงานการออกแบบใหม่ๆของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักออกแบบไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ